สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ก็จะมาดูนะคะ ดูพ่อพลายนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็กำลังหายนะคะกำลังหายกำลังหยุดนะคะ ก็จะเล่นเล่นทรายนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ เล่นทรายนะคะ ตัวเขาจะเป็นสีส้มนะคะ นี่นะคะทรายอยู่ข้างๆนะคะนี่นะคะ เล่นอย่างสนุกเลยนะคะพอพลายบิ๊กทูนะคะ สวัสดีครับคุณแม่นะคะ <laughs> ทักทายนะคะนั่นนั่นกวักมือนะคะ กวักมือเรียกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนะคะ ก็ยังใจดีเหมือนเดิมนะคะ ตกมันสามารถเข้าใกล้ได้นะคะ สัมผัสได้นะคะ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ด้วยนะคะนะคะ แม่ขวัญก็ขอฝากคลิปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปต่อไปนะคะ มาให้รับชมนะคะ ค่ะนะคะกับขอบพระคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ